เรื่องที่พี่เรียวกำลังจะเล่าต่อไปนี้ส่งมาโดยน้องใบโพนะฮะ ชื่อเพราะมากครับ ก็บอกก่อนนะฮะว่าหนูชื่อใบโพค่ะอยู่ปี1คณะสังคมกับพี่เรียว ฮะเรื่องของหนูนั้นเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วตอนอยู่พะเยา รู้หมดเลยน้องอยู่พะเยาฮะ คืองี้ฮะน้องใบโพก็บอกว่า เพื่อนของหนูเนี่ยชื่อฐาน มันเป็นคนชอบขี่รถ นะมอไซค์แบบไม่ค่อยเกรงใจคนนะฮะ คือยิ่งถนนรอบกวานหรือว่าไฮเวย์เนี่ยฐานชอบบิดสุดแรงฮะบิดหมดหนุกหนานฮะ วันตอนนี้เขามีกฎหมายแล้วนะฮะระวัง วันนั้นนะฮะหลังจากคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นน้องใบโพบอกว่าวันนั้นเนี่ยหลังจากที่หนูเลิกเรียน ฐานมันมารอ นะฮะมารอหนูที่หน้าโรงเรียนฮะ นะฮะเพื่อที่ต้องบอกก่อนนะว่า คุณแม่หนูเนี่ย เรียกว่าฝากเอาของนะฮะให้กับแม่ของฐาน คือบ้านหนูเนี่ยตัดเสื้อผ้าค่ะ ที่พะเยานะฮะ ฐานมันก็มารอรับ นะฮะพอเจอหน้าหนูปุ๊บมันก็ขี่รถเข้ามาในโรงเรียน นะคือเป็นคนที่ไม่เกรงใจใครอ่ะ นะฮะ ก็พอเจอปุ๊บ นะฮะหนูก็ยื่นเอาถุงเสื้อ นะฮะ เอาถุงเสื้อเนี้ยบอกให้ฐานแล้วก็บอกว่า แม่ฝากมาบอกว่าถ้าค้าไปนะฮะ นะให้บอกเพราะว่าเย็บไว้เผื่อแก้แล้วนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้เอากระดุมที่เหลือมานะเพราะว่าไม่ได้หยิบมา แล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้ที่บ้าน ฐานมันก็รับไว้ฮะ น้องใบโพบอกว่าถ้าพอฐานรับไว้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่พูดอะไรสักคำนะฮะ ก็ ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยกับเพื่อนเนี่ยคือเพื่อนซ้อนอยู่ข้างหลัง นะปื้นไปเลย นะชาวบ้านชาวช่องนี่เขาก็ต้องหลีกให้มันเป็นแถว พี่เลียวคะ จุดที่หนูยืนกับทางออกโรงเรียนซึ่งเป็นถนนเนี่ย ไม่กว้างนักหรอก แต่ก็ประมาณหมายถึงว่า จากที่ฐานออกไปเนี่ยกับหน้าโรงเรียนหน้าถนนเนี่ยแค่10 เมตรฮะคุณผู้ฟังครับ พอฐานมันออกไปด้วยความเร็วแบบพุ่งออกไปฮะ ก็มีเสียงดังโครม อะไรเกิดขึ้นฮะไม่ต้องบอกนะคือพอถึงตรงนี้พี่เลียวขอหยุดเลย ตรงนี้นิดนึงฮะ คือน้องๆผู้หญิงครับ ไม่ว่าน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายเวลาจะออกรถเนี่ยฮะ ผมว่า คือถ้าคนเราไม่ผิดปกติผมว่าการจราจรก็ต้องผิดปกติ โดยหลักจิตวิทยานะฮะ เวลา ภาพบนโปสเตอร์เนี่ยฮะ นะฮะเวลาภาพบนโปสเตอร์ เมื่อเขาติดที่ข้างฝาตามหลักจิตวิทยา ซึ่งมีการพิสูจน์มาแล้วฮะ90%เขาจะมองมุมซ้ายก่อน นะเขาจะมองมุมซ้ายมือก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้น แสดงว่าการจราจรของประเทศไทยผิดฮะ เพราะว่ามันผิดฝั่ง น้องสังเกตได้ว่าเวลารถมอเตอร์ไซค์เขาจะออกจากเนี่ยเขาจะไม่ดูฝั่งของเขาก่อนเลยนะฮะ เขาจะมองอีกฝั่งก่อนเลยว่างปะวะ แล้วก็บึ้นออกไปเลยฮะแล้วหลายครั้งหลายคราวพอบึ้นเนี่ยตูมเงี้ยฮะตลอด คือบางทีน้องบางคนขี่มอเตอร์ไซค์แต่ไม่ได้คำนวณความเร็วของรถ เห็นว่าเอ้ยยังไปอีกไกลแต่น้องรู้ไหมว่า รถเนี่ยเวลาชะลอมันมีความเร็วสถิตอยู่ นะฮะคือมันมีความเร็วของมันอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะปลดเกียร์นะฮะปลดเกียร์ปุ๊บเนี่ยมันพุ่งนะฮะมันจะมีความเร็วเหมือนการเวลาน้อง อัดมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บลองเข้าเกียร์ว่างสินะฮะ มันยังฟืดไปเร็วมาก ไปเร็วกว่าอีกตอนเข้าเกียร์ด้วยเพราะมันไม่มีเกียร์ดึงนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะพุ่งเร็วมาก ตรงนี้นี่แหละฮะอันตรายมากหลายคนนะฮะหลายศพมาแล้ว ผมถึงได้บอกว่าหยุด แล้วมองขวา มองขวามือก่อนเลยฮะแล้วค่อยมองซ้าย ยกเว้นอีประเภทขับสวนนะสวนเลนสวนเลนเข้ามา ระมัดระวังฮะ คือเรื่องประเภทเนี้ยพี่เลียวจะเตือนบ่อยๆนะครับ คนแก่ก็เถอะ จริงๆ ผมเห็นหลายคนแล้ว ถือว่าเป็นผู้สูงอายุฉันขับตอนยอนตอนไม่ได้แล้วนะฮะการจราจรตอนนี้ที่เชียงใหม่มันเปลี่ยนไปแล้วฮะ ขืนตอนยอนตอนนี้โดนแน่ๆเลย นะแล้วเดี๋ยวนี้ขับนี่ไม่ใช่โอ้โห มันไม่ได้ขับช้าแล้วนะปืดฟาดฟืดฟาด นะฮะ ก็วัยรุ่นเนี่ยเยอะ อันนี้เตือนนะไม่ว่าจะเป็น น้องๆมหาลัยไหนก็แล้วแต่ออกรถดูก่อนนิดนึงแล้วกัน นะฮะ แล้วอย่ามาเสียใจทีหลัง เพราะว่าผมเจอผู้ประสบเหตุคนหนึ่งฮะ เนื้อขาหายไปเลยครับ เพราะว่ามันพับเข้าไปแล้วติดตรง เรียกว่าซี่รถอะซี่ล้ออะ แล้วมันปั่น เพราะมันเบรกไม่ได้นะ ตอนที่มันล้มเนี่ยใครไปจับเบรก กล้ามเนื้อมันเกร็งแล้วมันตัดเนี่ยปับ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 โอ้โหเนื้อยุ่ยเลยคุณเอ้ย แล้วต่อไม่ได้ด้วย นะฮะ คือสิ่งที่เขาบอกมาคือวันนั้นผมไม่น่าเลยมาแต่มันสายไปแล้วฮะคำว่าไม่น่าเลย เพราะฉะนั้นน้องครับอย่าประมาทนะฮะเรื่องรถอันนี้เตือนไว้ก่อนนะฮะ อันนี้เช่นกันกรณีของถ่านเนี่ยพอออกไปปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้มองขวาไงมองซ้ายก่อนเลย รถสวนเลยตูม นะฮะ น้องใบโพบอกว่าถ่านกับเพื่อนเนี่ยฮะกระเด็นเลยฮะ นะฮะเพราะว่าถูกรถปิกอัพชนจนตัวลอย ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ตกใจมากฮะ ถ่านตายคาที่ฮะส่วนเพื่อนที่ซ้อนมาไปตายที่โรงพยาบาล คืนแรกที่หนูไปงานศพนะฮะ น้องใบโพก็บอกคืนแรกที่ใบโพเนี่ยเขาไปที่งานศพ นะฮะกลับมาถึงบ้านเนี่ยใบโพนอนไม่หลับฮะคุณผู้ฟัง น้องเขาบอกงี้ว่าเขาทุกข์มากนะฮะมันเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นเหตุให้เพื่อนมาตาย นะฮะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะน้องใบโพครับ ถ้าฟังอยู่นะฮะ น้องใบโพฮะพี่เรียวต้องบอกงี้ว่า กรรมใครกรรมมันฮะ ชีวิตใครชีวิตมันไม่ใช่น้องผิดฮะ ผมเรียกว่ามันเป็นจังหวะของชีวิต นะฮะถ้า เป็นอย่างที่น้องเล่าคืออยู่ๆเนี่ยถ่านเขาขี่พรวดเอาไปเลย นั่นคือมันโดนลิขิตแล้วว่าต้องโดนฮะ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าออกไปแล้วถ่านเขาไม่ประมาทเขาหยุดตึก ความปลอดภัยจะเกิดขึ้นทันที นั่นคือความคึกคะนองอันนี้ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเรื่องของความประมาทส่วนบุคคล ที่น้องคิดว่า เหมือนกับถ่านเขาเอาของมาให้ใช่ไหม นะฮะเดี๋ยวจะได้รู้คือเหมือนกับเอาของมาให้แล้ว ถ้าหนูไม่มาเหมือนกับใบโพไม่นัดเขามารับ นะฮะเขาก็คงไม่ตายมันไม่ใช่ฮะมันเป็นเรื่องของกรรมลิขิต นะมันโดนขีดมาแล้วฮะว่าเขามีอายุแค่นี้ นะ คือเรื่องความตายเนี่ยมันง่ายมาก นะ แต่เรื่องความดีเนี่ยมันทำยากมากเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะฮะน้องๆทุกคนนะฮะ เอาละครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย ใบโพก็โทษตัวเองว่าเหมือนทำให้เพื่อนตายทุกวันนี้ยังเป็นอยู่นะคะ หนูกลับมาถึงบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยก็นอนไม่หลับอ่ะ ประมาณ 2:00 กว่าๆได้คุณแม่ก็เดินเข้ามาในห้องหนู นะฮะ ถามว่าทำไมยังไม่นอน ทำอะไรอยู่พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอ ใบโพก็บอกว่าหนูนอนไม่หลับ นะเพราะรู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนต้องมาเสียชีวิต พอหนูพูดจบเนี่ยฮะ หนูก็ลุกไปหยิบกระดุม ที่หนูลืมไว้แล้วก็บอกกับแม่บอกเนี่ยแม่ หนูยังไม่ได้คืนกระดุม เนี่ยให้กับแม่ฐานเขาเลย ฮะ จากนั้นฮะ แม่ก็ลูบหัว ใบโพ ถ่านคงไม่โทษลูกหรอก นอนซะเถอะ แล้วแม่ก็เดินออกไปฮะ พอเดินออกจากประตูไปปุ๊บ นะฮะ ใบโพนึกขึ้นได้ว่า ป้า เขาฝาก ผ้า นะฮะผ้าเมตรเนี่ยผ้าสำหรับตัดเสื้อเนี่ยมาก็เลยรีบวิ่งไป นะฮะเดี๋ยวกลัวจะลืมไงฮะ ก็เลย วิ่งไปฮะที่หน้าห้องของแม่ นะครับก็บอกอย่างนี้ฮะว่าหนูเลยวิ่งออกไป นะฮะ ไปที่ห้องแม่แล้วก็บิดลูกบิดเพื่อที่จะเปิดปรากฏว่าลูกบิดที่ประตูแม่ที่ประตูห้องนอนแม่ล็อกนะฮะ อุ้ยอะไรจะเร็วขนาดนั้นหนูก็เลยเคาะประตูเรียก นะฮะ เรียกอยู่พักหนึ่งแม่ก็เปิดประตูออกมางัวเงียออกมาเลยนะฮะคุณผู้ฟัง ใบโพบอกอย่างนี้ว่า หนูก็บอกกับแม่ไปบอกแม่เนี่ยแม่ พอดีที่เมื่องานศพเนี่ยป้าแกฝากผ้ามา ให้แม่ตัดด้วย แม่ก็เลยว่าหนู แม่เขาก็ว่าใบโพนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยมาปลุกแม่ ฮะเพื่อมารับของเนี่ยนะทำไมไม่รอตอนเช้า หนูก็เลยบอกก็เมื่อกี้เข้าแม่เข้าไปในห้องหนูไม่ใช่เหรอ แม่ใบโพก็บอกว่าแม่ไม่ได้เข้าไป แม่เพิ่งตื่นเนี่ยลูก เอา พี่เลียวคะ หนูงงมากค่ะ ทำไมแม่บอกอย่างนั้น พอหนูกลับเข้ามาในห้อง พอปิดประตูกึ้ง อึ้งฮะ ใบโพถึงกับอึ้ง เพราะว่า สิ่งที่ใบโพเห็นนะฮะ คือเจอถ่านฮะ เพื่อนชายของเขาเนี่ย เจ้าถ่านเนี่ยฮะ ยืนอยู่ที่มุมห้องฮะตรงตู้เสื้อผ้า หนูถึงกับอึ้ง ถ่านมาในสภาพที่ เรียกว่า เลือดเต็มตัวฮะ แล้วได้ยินบอกว่า ถ่านปวดไปหมดช่วยถ่านด้วย แล้วถ่านยังอยู่ที่หน้าโรงเรียนหนูเขาบอก อันนี้ใบโพบอกว่าถ่านบอกว่าถ่านปวดไปหมด ช่วยถ่านด้วย ถ่านยังอยู่ที่หน้าโรงเรียน ยังไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็บอกว่า บอกในๆว่าตรงศาลพระภูมินะ อย่าลืมนะใบโพ ช่วยเราให้ได้นะ แล้วเขาก็หายไปฮะ พูดอยู่ตรงนี้นะฮะ ฟังหูไว้หูนะฮะคุณผู้ฟังครับต้องบอกก่อนเลย นะฮะน้องใบโพบอกว่าถ่านบอกว่าถ่านปวดไปหมดแล้วทั้งตัวช่วยถ่านด้วย แล้วถ่านยังอยู่ที่หน้าโรงเรียนยังไม่ได้ไปไหนนะ แล้วบอกเป็นในๆว่าอยู่ ตรงศาลพระภูมิเนี่ยอย่าลืมนะใบโพช่วยเราด้วยช่วยให้ได้นะ แล้วก็หายไปฮะ วันรุ่งขึ้นครับ วันรุ่งขึ้นเนี่ยใบโพเธอก็ตรงไปที่ศาลพระภูมิเลยฮะ ที่รั้วหน้าโรงเรียน ในรั้วหน้าโรงเรียนฮะ ปรากฏว่า พี่เลียวคะหนูเดินวนอยู่หลายรอบ ก็ไปเจอหน้ากากโทรศัพท์ นะฮะหน้ากากโอ้โหขนลุกหน้ากากโทรศัพท์ตกอยู่นะฮะที่ เรียกว่าใต้ศาลพระภูมิมันมีใบไม้เนี่ยฮะ ก็คือมันประมาณสัก2 วันได้แล้วเหตุที่เกิดมันมีใบไม้เนี่ยมาคลุมอยู่มาปิดอยู่ไม่เห็น นะฮะ มันตกอยู่ฮะยังมีเศษคราบเลือด แล้วก็เล็บที่หลุด พร้อมก้อนดำๆซึ่งหนูคิดว่า ถ้าไม่ใช่หนัง ไม่ใช่หนังที่นิ้วติดก็น่าจะเป็นเนื้อติดอยู่อะค่ะ หนูจึงเก็บใส่ถุงแล้วตอนเย็นก็เอาไปที่วัดไปไว้ที่วัด ให้แม่ของถ่าน นะฮะ ต้องบอกก่อนว่าแล้วจากนั้นเนี่ยเวลาตอนที่เผาเนี่ยเขาก็เผาไปด้วยกันนั่นแหละ หนูคิดว่าเขาน่าจะไปดีแล้วนะคะพี่เลียวว่าไงฮะ สำหรับพี่เลียวเนี่ยพี่เลียวบอกว่าไม่ดีหรอกครับน้องฮะ เพราะจิตสุดท้ายของเขาเนี่ยคือความคึกคะนอง ลงอบายภูมิฮะ นะครับแล้วตายแบบตายโหงอะตายด้วยความเจ็บปวด ดีไม่ดีคือตอนนี้เขาน่าจะรู้ว่าเขาตายแล้วตอนที่น้องบอกเนี่ย แต่เพราะว่ามาหาแต่ไอตอนแรกที่โดนชนเนี่ยเขายังไม่รู้นะเขายังขี่ไปเรื่อยๆนะ ด้วยโอปปาติกะของเขาคืออธิสมานกายคือกายละเอียดเนี่ย ที่มันโดนชนแล้วตายดับแล้วเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยฮะเพราะจิตมันต้องสร้างเป็นรูปอีกครั้งหนึ่งอย่างรวดเร็วเป็นเสี้ยวของเสี้ยววินาทีฮะต้องเกิดขึ้นมาทันทีเขาก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆฮะ นะครับก็เลยบอกไว้ก่อนนะฮะว่า ไม่ดีฮะน้องถ้าเป็นไปได้เวลาน้อง ควรจะใส่บาตรทำบุญใส่บาตรแล้วก็ นึกถึงนะฮะบอกกล่าวถึงชื่อเพื่อนเขา นะครับเป็นไปได้ก็ เมื่อไหร่ก็ตามวัดไหนที่เขามีการเทหล่อพระพุทธรูป น้องเข้าไปเลยฮะ เขียนชื่อเพื่อน นะฮะ ตรงนั้นน่ะน่าจะช่วยได้บ้างฉุดให้ขึ้นมาได้บ้าง นะตรงไหนมีสร้างโบสถ์สร้างวิหารไปเลยฮะลูกนิมงลูกนี้ไป นะเขียนชื่อเพื่อน ยกเว้นประเภททำหลังคาเนี่ยฮะหลังคากระเบื้องหรือว่าเนี่ยฮะศาลา ไม่ต้องนะฮะอันนี้ของตัวเรา ก็บอกไว้ก่อน นะฮะนั่นคือสิ่งที่พี่เลียวบอกได้นะตรงนี้